ครับผมรองศาสตราจารย์ดร.ธีระ เจียศิริพงษ์กุลนะครับปัจจุบันเป็นคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ในตัวของคณะเองปัจจุบันนะครับมีมากมายหลายหลักสูตรนะครับแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเรามีทั้งหมด5สาขาวิชา ก็คือ5สาขาวิชาหลักๆของทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับก็คืออย่างเช่นวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์นะครับวิศวกรรมอุตสาหการวิศวกรรมโยธาวิศวกรรมเครื่องกลวิศวกรรมเคมีนะครับแต่ว่า จาก5สาขาหลักๆเนี่ยเราก็พัฒนาหลักสูตรค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเรามี30กว่าหลักสูตร ในคณะเองไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรีนะครับหรือว่าโทเอกก็ตามหรือจะเป็นตรีหลักสูตรปกติหรือว่าเป็นหลักสูตรพิเศษที่เป็นภาษาไทยและเป็นภาษาอังกฤษ ก็ปัจจุบันนะครับถ้าเกิดแบ่งเป็นปริญญาตรีนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรปกติหลักสูตรพิเศษเรามีประมาณเกือบ 3,100 คน นะครับแล้วก็ระดับปริญญาโทเอกมีประมาณอีกสักประมาณ500 คนดังนั้นที่อยู่ในคณะเนี่ยมีประมาณ 3,600 คนเรามีอาจารย์ทั้งหมด ทั้งคณะนะครับมีประมาณเกือบๆสัก110-115 คน แล้วก็มีบุคลากรสายสนับสนุนอีกประมาณสัก120 กว่าคน130 คนนะครับเรื่องของห้องเรียนนะครับเราไม่เคยมีปัญหาเพราะว่าห้องเรียนที่อยู่ภายในตึกเนี้ยห้องเรียนมีเยอะพอสมควรนะครับมีถึงประมาณ 50-60 ห้องเรียนผมก็ปรับปรุงห้องทั้งหมดเกือบๆ 90% กลายเป็นห้องรูปแบบใหม่ก็คือสามารถมีการเรียนการสอนแบบมีส่วนร่วมได้นะครับมีการเรียนการสอนแบบที่มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้สอนกับนักศึกษามากขึ้นมีบอร์ดที่สามารถเขียนได้รอบห้องนะครับมีห้องที่สามารถใช้สอนออนไลน์ได้ 100% ในวาระ แรกของผมที่เป็นคณบดีเนี่ยทางด้านกายภาพพวกห้องเรียนทั้งหลาย co-working space พวกนี้ ผมทำเพื่อรองรับไว้หมดแล้ว แต่ว่าเผอิญมันเป็นช่วงที่เราเจอ COVID-19 เราก็ไม่ได้มาใช้ห้องเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ต้องบอกเลยว่าเราเป็นคณะแรกๆของมหาวิทยาลัยที่ประกาศเลยครับว่าเราจะมีการจัดการเรียนการสอนแบบ 100% เป็นออนไลน์ อาจารย์ในคณะเองก็ ปรับตัวไม่ทันเหมือนกันนะครับแต่เนื่องจากว่าสถานการณ์มันเกิดขึ้นผมต้องขอบคุณ COVID-19 เหมือนกันเพราะว่าพอสถานการณ์มันเกิดขึ้นมันทำให้ทุกคนต้องปรับตัวเองทุกคนยังไม่คุ้นนะครับว่า จะมีแพลตฟอร์มตัวไหนบ้างที่มาเซิร์ฟในการสอนออนไลน์ เราใช้ง่ายที่สุดครับ Facebook Live หรือบางท่านหลังจากนั้นมี Microsoft Teams เข้ามามี Zoom เข้ามาเราก็มีการใช้มากขึ้น ต้องบอกนะครับว่าห้องเรียนของเราพร้อมมากเป็นหนึ่งคณะในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่พร้อมในการที่จะสอนออนไลน์ด้วยซ้ำไปนะครับ พอระลอกแรกเนี่ยมีการผ่อนปลนนะครับ เราก็มีการให้นักศึกษาเข้ามาเรียนในคณะได้บ้าง พอระลอกใหม่เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย การเรียนการสอนแบบออนไลน์ 100% นี้ไม่ใช่เรื่อง ยากสำหรับเรา วิศวกรของ TSE เองไม่จำเป็นต้องจบไปด้วยเกรด 3.0 3.5 นะครับแต่ว่าทำยังไงให้คุณสามารถปรับตัวเองได้กับเทคโนโลยีตลอดเวลา ไม่ว่าจะโลกจะเปลี่ยนยังไง คุณก็สามารถปรับตัวเองได้ คือผมอยากสอนให้วิศวกรที่จบจาก TSE เป็นบุคคลที่มี attitude ที่ดีนะครับ แล้วมีความรับผิดชอบต่อสังคม ส่วนโครงสร้างในการบริหารของคณะ โครงสร้างมันก็จะอ้วนนิดหนึ่งนะครับ แต่ทำยังไงให้โครงสร้างมันลีนได้ แล้วก็เราสามารถพัฒนาศักยภาพของคนบุคลากรของคณะได้นะครับ ปัจจุบันในวาระที่ 2 ที่ผมดำรงตำแหน่งคณบดีก็มีการปรับโครงสร้างบางอย่างนะครับ ที่เราคิดว่ามันสามารถรวมกันได้ บางอย่างที่มันเหมือนกัน มันควรจะมา pool resource ร่วมกันนะครับ ก็พยายามที่จะทำให้ระบบการบริหารจัดการให้มันลีนมากขึ้น เราเป็นคณะที่มีความเชี่ยวชาญในการสร้างนวัตกรรม สิ่งแรกที่เห็นชัดเจนคือนวัตกรรมที่ช่วยคนพิการนะครับ หรือว่าผู้ป่วยทั้งหลาย เรา มี Excellence Center ที่เกิดขึ้นในคณะที่สามารถสร้างนวัตกรรมเพื่อเซิร์ฟในเรื่องพวกนี้ได้ ถ้าท่านติดตามนะครับในเรื่องของนวัตกรรมที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยเนี่ยตามโรงพยาบาล TSE เราหรือว่าคณะวิศวะของธรรมศาสตร์ก็จะเป็นหน่วยงานหนึ่งครับที่ไปช่วยทั้งประเทศนะครับ หรือแม้กระทั่งในช่วง COVID-19 ที่เกิดขึ้นก็ตาม สิ่งที่เราทำครับ เรารู้ว่าเราต้องปิดคณะนะครับ แต่ว่าเรารู้ว่าสังคมเดือดร้อน ท่านยังจำได้มีช่วงหนึ่งที่หน้ากากอนามัยมันขาด ความคิดก็คือว่าทำยังไงให้หน้ากากอนามัยกลับมาใช้ได้ นะครับ ตอนนั้นที่ทำนะครับก็มีการออกแบบกัน สิ่งที่เราพบปัญหาคือหลอด UVC หายาก หลอด UVC ที่มีคุณภาพหายาก ทำยังไงครับ เราก็ไปหามาทั้งหมด เราก็ไปทดสอบที่ สวทช.นะครับ เราก็ได้อาจารย์ของคณะสหเวชศาสตร์นะครับ มาช่วยเราในการที่จะเพาะเชื้อในการที่จะทดสอบว่าไอ้ตู้อบหน้ากากอนามัยของเราเนี่ยมันใช้งานได้ สุดท้ายเราได้ต้นแบบ เราผลิตแล้วก็แจกจ่ายโรงพยาบาลทั่วประเทศครับนะครับ มากกว่า 200 ตู้ด้วยกัน ณ ปัจจุบันเราก็มีการต่อยอดนะครับ อย่างเช่น เราทำ เครื่องผลิตโอโซนนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อไวรัส COVID-19 ก็เช่นเดียวกันนะครับ วัตถุประสงค์ความจริงเกิดจากที่เราต้องการผลิต ตัวฆ่าเชื้อนะครับด้วยโอโซน ใช้สำหรับในห้องเรียน เราคิดว่าวันหนึ่งนักศึกษากลับมาเรียนในคณะได้ทำยังไงให้มีเครื่องนะครับที่สามารถฆ่าเชื้อได้ในห้องเรียน สามารถเปิดได้ทำงานได้ในกลางคืนนะครับ ก็เกิดนวัตกรรมในการฆ่าเชื้อ COVID-19 ด้วยโอโซนขึ้นมานะครับ ปัจจุบันก็มีหลายหน่วยงานนะครับที่ขอให้เราพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ แม้กระทั่งล่าสุดก็ตามที่ปทุมธานีตลาดพรพัฒน์นะครับ เราก็ไปช่วยสาธารณสุขจังหวัดนะครับในการที่เอาผลิตนวัตกรรมที่ทำด้วยหลอด UVC ครับไปติดในตลาดเพื่อฆ่าเชื้อ การที่นักเรียนนะครับจะหาตัวเองให้พบก่อนว่าตัวเองอยากจะเรียนอะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ผมแนะนำเลยว่าไม่อยากให้เรียนตามเพื่อนไม่อยากให้เรียนตาม เทรนด์ของโลกนะครับถ้าเกิดเราเป็นคนที่ชอบคณิตศาสตร์ ชอบวิทยาศาสตร์ ชอบสร้างสิ่งใหม่ๆ วิศวกรถือว่าเป็น choice ที่น่าสนใจ choice หนึ่ง ถามว่าทำไมต้องมาเรียนที่ธรรมศาสตร์นะครับ คือธรรมศาสตร์เนี่ยเรามีการปรับปรุงหลักสูตรตลอดนะครับ เรามีการสร้างพื้นที่ให้นักศึกษาได้ทดลอง อยากให้มอง TSE เป็นเหมือนกับเวทีให้นักศึกษาได้ทดลองนะครับ ได้เรียนได้ฝึกก่อนที่ท่านจะจบไปทำงานข้างนอก หรือว่าจะต่อเรียนต่อในอนาคตก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านเรียนที่ TSE นะครับเรามีบางหลักสูตรที่เรียนในคณะสัก3ปี อีก1ปีก็ไปฝึกงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม วัตถุประสงค์คือเราอยากให้นักศึกษาที่จบจากหลักสูตรประเภทแบบนี้พร้อมที่จะทำงาน ทุกหลักสูตรมันถูกพัฒนาด้วยคนที่มีพื้นฐานที่ใกล้เคียงกันอยู่แล้ว แต่เราเนี่ยมีหลักสูตรในการพัฒนานะครับ เรามีการเทียบกับมหาลัยในต่างประเทศ มหาลัยคู่สัญญาที่เราทำเป็นหลักสูตร 2+2 ไม่ว่าจะเป็น University of Nottingham University of New South Wales ของออสเตรเลียนะครับ หรือว่า KU Leuven ของเบลเยียม พวกนี้เป็นหลักสูตรที่ท่านต้องคิดนะครับว่าเขายอมรับหลักสูตรของ TSE TSE เป็นสถานที่ที่ให้โอกาส แล้วก็อยากจะพัฒนาวิศวกรที่สามารถปรับตัวเองได้ตลอดเวลา